ไปก็ไปดูกันที่ข่าวคนละครึ่ง plus ค่ะที่จังหวัดยะลา เชิญชวนผู้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus ค่ะร่วมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ที่ตลาดนัดคนละครึ่ง plus โลตัสยะลาค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาขอเชิญชวนประชาชนมาใช้สิทธิ์จับจ่ายที่คุ้มค่าและหลากหลายณตลาดนัดร้านค้าคนละครึ่ง plus ตลาดนัดแห่งนี้เป็นโอกาสสำคัญค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะที่จะได้สนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ในพื้นที่ผ่านการใช้จ่ายด้วยแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมีร้านค้า SME ที่คัดสรรมาจำนวน 10 ร้านค้า ซึ่งเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ให้เลือกซื้อนะคะ มีทั้งสินค้าชุมชน เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของกิน ของฝาก โดยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก งานนี้ค่ะจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมห้างโลตัสสาขายะลาตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนประชาชนนะคะมาร่วมกันจับจ่ายใช้สิทธิ์สนับสนุน SME ไทยไปด้วยกันนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อเลือกซื้อสินค้าคุณภาพจากผู้ประกอบการ SME ในราคาสุดคุ้ม แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นจังหวัด YALA ให้เติบโตอย่างยั่งยืนกันด้วยนะคะใครที่มีสิทธิ์ก็ไปใช้